ทำบัตรประชาชนและไปพบหมอ ผมดี6000มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมาคุยต่อว่าถ้าเกิดบังอับดุลเลาะห์ไปรับบริการ จากหน่วยบริการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานทะเบียนราษฎร์หรือว่าไปพบหมอเนาะ ว่าลักษณะการให้บริการซึ่งเขาออกแบบไว้กับ บุคคลอื่นโดยทั่วๆไปเนี่ย พอบังอับดุลเลาะห์ไปรับบริการเนี่ย จะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างหรือว่าจะเหมือนกับคนอื่นเนาะ ลอง บางเล่าแลกเปลี่ยนดูดิว่ามันมีอะไรบ้างที่เขาให้บริการเหมือนกับคนอื่นนี่แหละแต่ว่า หรือว่ามันมีบางอย่างที่มันต่างไปจากคนอื่นเพราะ เรียกว่าสภาพทางกายเรามันมีข้อจำกัดอยู่เนาะ มันมีส่วนไหนที่เหมือนหรือว่าต่าง
อ่าเอา
ครับ เรื่องทำบัตรประชาชนก่อน
ก็ ได้ทำบัตรประชาชนใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็จะมีทางลาดอะไรแบบเนี้ยขึ้นรถเข็นไปใช่ไหมครับ
อ๋อ
แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าที่อำเภออื่นเขาทำยังไงครับ
แต่ก็
อ่าใช่ครับ
อำนวยความสะดวกให้กับเราระดับหนึ่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ อ่าแล้วก็เข้าก็จะมีช่องอยู่เป็นช่องพิเศษอะไรแบบเนี้ย
สำหรับคนพิการ
ใช่ครับผมแต่ว่าผมไม่เข้าช่องพิเศษผมเข้าช่องปกติรอคิวตามปกตินี่แหละ
อ๋อ อืม
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าทำไมไม่เข้าช่องพิเศษอะไรแบบเนี้ยผมก็มักจะบอกว่าวันนี้ผมไม่รีบ รอได้เรามาก็เข้าคิวตามปกติให้เพื่อนที่มาก่อนเข้าก่อนแล้วกันไว้วันหลังที่เรารีบจริงเราค่อยใช้สิทธิ์ตรงนั้น
อื ม
ครับผม
น้ำใจมากเลยนะ
อ่าครับ
คือเราเห็นว่าเราไม่ได้รีบเนี่ยแม้ว่าเราจะมีสิทธิพิเศษ
ใช่ครับ มีสิทธิ์ใช่ครับ
หรือว่าสิทธิของ คนพิการอยู่แต่เราไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช่ครับผม อ่า
ถามนิดนึง
ครับ
ความสูงตามบัตรประชาชนของบังเท่าไหร่
ผมไม่แน่ใจครับว่าสูงเท่าไหร่แต่ว่า
เขาระบุไหม
มีเป็นร้อยกว่าแต่ว่าเราอยู่บนรถเข็นวีลแชร์
อ๋อ
อ่า เราถ่ายรูปบนวีลแชร์ครับผม
คือที่ผมได้ถามบางอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าสภาพบางก็เป็นคนพิการทางกายเนาะก็คือไม่มีในส่วนของขาไม่มีในอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าความสูงนะก็เลยอยากจะรู้ต่อว่าเขาดูจากอะไรอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ครับผม ใช่ อ่า อ่าครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดไปพบหมอ หมอเขาจะทำยังไงเคยเจาะเลือดไหม
เจาะเลือดก็เคยครั้งหนึ่งครับตอนที่เรียนก็เจาะตรวจเลือดว่าเลือดกรุ๊ปอะไรแบบนี้ครับ
เคยครั้งหนึ่งเนาะ ตอนเจาะปกติคนอื่นเขาเจาะที่ปลายนิ้ว
ใช่ครับ
ของบางเจาะตรงไหน
เจาะที่นิ้วนิ้วที่มีอยู่นิ้วเดียวเนี้ยอ่าใช่ครับผม
เจาะนิ้วนี้เลยอ๋อแสดงว่า
อ่า
เราก็ทำได้ เหมือนเพื่อนเลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วตอนทำบัตรประชาชนปกติเขาจะให้ สแกนนิ้วชี้มือซ้าย สแกนนิ้วชี้มือขวา แล้วก็สแกนนิ้วโป้ง
อ่า อัน
ของบังเขาให้ทำยังไง
ไม่ครับก็จะมีปลัดสแกนให้ครับผม
สแกนให้
ใช่ครับ
เขาสแกนที่นิ้วเราไหม
ไม่นิ้วของรู้สึกว่าจะเป็นนิ้วของหัวหน้า ส่วนตรงนั้นนะ
คือหัวหน้างานทะเบียนราษฎร์เข้ามาดูแลด้วยตัวเองอ๋อ
อ่าใช่ใช่ครับเพราะว่าเนี่ย
ก็คือเราไม่ต้องสแกนใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนว่าเขาเอานิ้วของหัวหน้า
อ๋อ
มาสแกนให้แบบนี้ครับผม อืม
เจาะเลือดเคยเจาะในส่วนของสแกนนิ้ว ก็คือว่าไปแล้ว
ครับผม
ตอนวัดความดันวัดตรงไหน
ก็แขนนะครับฝั่งนี้ใช่
แขนด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วตอนชั่งน้ำหนัก
ก็ช่างเป็น
ชั่ งยังไง
กิโลแต่ว่า
ใช้ตัวกิโลปกติเนี่ยเนาะ
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ชั่งนานนะเพราะว่าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลบ่อยประมาณนั้น อืม
ตอนนี้นะถ้าเกิดจับดูแบบคร่าวๆนะ
ครับ
ผมว่าน้ำหนักตัวไม่น่าจะเท่าไหร่นะ
<laughs>
แต่อย่าคิดน้ำหนักท้องนะเพราะว่าท้องนี่โตนิดนึง <laughs> ดูด้านหลังนะ
ครับ <laughs>
บังจะมีโล่อยู่3อันนะ
ครับ
ลองเล่าหน่อยว่าโล่แต่ละอันเนี่ย ได้รับมาจากไหนมั่ง
ก็โล่
อันแรกอ่ะ
แรกอันแรกที่ได้
อันที่ว่าเราโชว์ภาพให้เพื่อนๆดูอยู่นะตอนนี้เป็นโล่จากอะไรอันนี้
เป็นลูกของ คนพิการตัวอย่างครับผมของจังหวัดสงขลามอบให้ครับ อันนี้ปี558
ปี 58เนาะ
ปี 2558ครับอืม
แล้วทีนี้ อันถัดไปจะเป็น
โล่
โล่อะไรเอ่ย
โล่พระราชทานอ่าอ่า
โล่พระราชทาน
ใช่ครับเป็นจิตอาสาดีเด่นครับกรมใช่เป็นกรมครับ
พัฒนาคุณภาพชีวิต
ของ
คนพิการ
คนพิการ
และดูเหมือนผู้ลงนามในโล่เนี่ยเป็น ท่านนายกใช่ไหม
ทางนายกครับผม
เป็นความปลื้มมากเลยนะอันนี้ขอแสดงความยินดีด้วย
อืม ครับ
อีกอันหนึ่งอันสุดท้าย
เป็นคนพิการตัวอย่างครับผม
เป็นคนพิการตัวอย่างนะครับเพื่อนๆอันนี้
อ๋อ ใช่ครับ
ถือว่าเราได้กำลังใจเลยครับเพื่อนๆที่มาดูบังอับดุลเลาะห์แม้ว่าเขาจะ พิการตามที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยฮะ ทำให้ผมไม่ท้อเลยเนาะ เพราะว่าหลายต่อหลายอย่างที่เขา สร้างความโดดเด่นมาแล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนรอบข้างเนี่ย มันคือสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยแหละไปช่วยเพื่อนอันนู้นมั่งอันนี้มั่งไม่ได้แคร์เลยใช่ไหมกับส่วนที่ไม่มีเราเอาเฉพาะส่วนที่เรามีนะ
ไม่ครับใช่ ครับผมอืม
อันนี้ ถือว่าเป็นต้นทุนทางความคิดที่เราสามารถนำไปปรับ แล้วก็ใช้กับชีวิตจริงเราได้เลยครับเพื่อนๆคอยดูตอนต่อไปนะครับว่าเรายังมีอะไรที่ดีๆร่วมแลกเปลี่ยนกับบังอับดุลเลาะห์นะครับฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ